เจอน้องเฟิร์นที่ห้าง Terminal 21 ครับ ตอนนั้นผม add เฟซน้องเฟิร์นไปครับ เห็นว่าน้องเฟิร์นเป็นน้องเรียนเก่า
พี่ปอนเนี่ยทัก Facebook มาค่ะ เขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนอนุบาลกระบี่
คุยเรื่อยมาครับจนประมาณเดือนหนึ่งก็ตัดสินใจนัดทานข้าวกับน้องเฟิร์นครับก็ได้เป็นการเจอกันครั้งแรกของเราครับ
Come with me.
น้องเฟิร์นก็จะเป็นคนที่มีจิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใจดีครับเขามักจะเป็นผู้ให้กับคนอื่นอยู่เสมอ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมนะครับโบ๊ทหรือเรือเอกเจตชนกวาดวารีนะครับ
ตลอด 8 ปีที่คบกันมาพี่ปอนเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากๆค่ะวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือน
และดิฉันค่ะนกนฤนงอินแก้วค่ะ
เราทั้งสองนะครับในค่ำคืนนี้จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับความทรงจำความปิติยินดีนะครับเนื่องในงานมงคลสมรสนะครับของคุณปอนเรือเอกตันติกรโรจนปุญญนาวินครับ
และคุณเฟิร์นออนจิราเตชะวรรักษ์ค่ะ งานนี้
ต่อไปนะครับ ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญผู้อำนวยการประกอบบ่มเกลี้ยงนะครับ กรรมการสภาสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ครับผู้ทรงคุณวุฒิและสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ผู้ทรงคุณวุฒิให้เกียรติของพวงมาลัยและกล่าวอวยพร ร่วมดื่มอวยพรแด่คู่บ่าวสาวขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่บุตรและธิดาของทั้งสองครอบครัวนี้ ได้ตัดสินใจ เข้าสู่พิธีสมรส เพื่อ ที่จะสร้างครอบครัวใหม่ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน อยากจะบอกกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวว่า ชีวิตรักที่ผ่านมาตอนที่เราไม่ได้อยู่ร่วมกันนั้น ทุกอย่างมัน หอมหวานไปหมดทุกเรื่องดีหมดไม่มีอะไรผิดทุกอย่างถูกต้องหมด นะครับ แต่ว่าเมื่อเรามาใช้ชีวิตคู่ หลังจากแต่งงานเนี่ย มันจะอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างเหมือนลิ้นกับฟันก็มีโอกาสที่จะกระทบกัน และบางครั้งอาจจะมีปัจจัยภายนอก ที่ส่งผลให้พวกเราให้เรา มีความขุ่นข้องหมองใจหรือไม่สบายใจก็เป็นไปได้ รู้จักให้อภัย ซึ่งกันและกัน ในวาระ อันเป็นสิริมงคลยิ่งนี้ กระผม ให้ขอเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลประทานพร ให้คู่บ่าวสาวในวันนี้ ได้ครองชีวิตคู่ด้วยความเจริญมั่นคง มีฐานะที่มั่นคง มีความผาสุกในชีวิตและขอให้ทั้งคู่ ได้ครองชีวิตรักชั่วกาลนิรันดร์ครับ ใช่ โย ใช่
โย
ใช่
โย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ท่านผอ.ประกอบบ่มเกลี้ยง ที่มาเป็นเกียรติ ในงานมงคลสมรสของลูกสาว ของกระผม ต้องขอโทษถ้าหากว่า อาจจะดูแลแขก ได้ไม่ทั่วถึง แต่ ก็ขอให้ทราบว่า กระผม มีความยินดี และดีใจมากที่ท่านได้มาร่วม เป็นเกียรติในพิธีฉลองมงคลสมรสของผู้บ่าวสาวในวันนี้
มงคลสมรสฉลองมงคลสมรส ระหว่างปอนและน้องเฟิร์น ถ้า แต่ <laughs> ถ้ามีอะไรผิดพลาด ก็ขอไปนะที่ดีด้วย ก็ผมในฐานะ ขอของพร ก็ขอขอบคุณอย่างสูง ถ้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับสุดท้ายก็ คนที่จะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ
คือ
ขอบคุณคุณพ่อ
ตอนที่ผมจบ จากโรงเรียนในเรือนะครับ ก็ได้ประดับยศเป็นว่าที่เรือตรีนะครับ ก็ในปีนั้น ก็ยังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนในเรือนะครับ น้องเฟิร์นเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ปี 2ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับ อยู่ที่อโศก ผมอยู่ บางนา ก็ช่วงเย็นเนี่ย ก็มีโอกาส ที่ได้ไปเจอแต่จุดเริ่มต้นของการเจอเนี่ย ก็คือมาจาก โซเชียลเนี่ยครับก็คือ Facebook ตอนนั้นนะมีกลุ่มไลน์โรงเรียนเก่า ซึ่งน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นน้องโรงเรียนเก่าตั้งแต่อนุบาลกระบี่ แล้ว ผมก็ได้ add กลุ่มเข้าไปแล้วก็ได้ติดต่อน้องเฟิร์นทางช่องทางนั้น หลังจากนั้นช่วงทุกเย็นเนี่ยผมก็จะ เจอน้องเฟิร์นและพาน้องเฟิร์นไปทานข้าว ที่อโศกนะครับผมเป็นคนเดินทางไปหาเขาเองนะครับ ก็ คุยกันไปคุยกันมาประมาณเดือนกว่าๆผมก็มีคำสั่งให้ไปฝึกต่างประเทศนะครับ เป็นระยะเวลา 74 วัน ซึ่งตอนนั้นน้องเฟิร์นก็ ยังมีโอกาสได้ติดต่อกันบ้าง แต่น้องเฟิร์นก็ยัง อดทนที่จะรอผมแล้วกลับมาก็ยังได้คุยกัน จนถึงระยะเวลา 9 ปีณบัดนี้นะครับ
ก็ ที่ประทับใจนะคะก็คือตั้งแต่วันแรกอะค่ะที่เราได้ไปกินข้าวด้วยกันจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นเวลา9ปีนะคะก็คือพี่ปอนเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เฟิร์นทุกอย่างคือ พูดง่ายๆว่าเขา อะไรที่แบบว่า เฟิร์นทำแบบบกพร่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะแบบคอยเตือนอะไรที่ทำดีแล้วเขาก็จะแบบว่าแบบทำดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอย่างไอ้คำว่าเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยคือว่า ทุกเช้าอะค่ะคือเราอะอยู่ไกลกันเขาไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่โดยที่แบบทุกเช้าเขาก็จะต้องมีคำคำหนึ่งที่ทักเข้ามาในไลน์ว่า Morning ครับ <laughs> ซึ่งเป็นแบบนี้มา9ปีแล้วอะค่ะเขาก็ยังทักคำนี้มาแบบไม่เคยลืมสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบด้วยความที่เขาแบบเป็นคนรักครอบครัวด้วย เขาจะแบบโทรหาป๋ากับแม่โทรหาพี่สาวโทรหาหลานเขาทุกวัน กับเฟิร์นเนี่ยเขาก็จะโทรหาทุกวันเหมือนกันคือเฟิร์นอ่ะจะเป็นคนหนึ่งเลยที่ถ้าเกิดจะเลือกผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอะค่ะอันดับแรกคือเขาต้องรักครอบครัวเขา คือถ้าเกิดว่าเขารักครอบครัวเขามากๆเนี่ยยังไงเขาก็ต้องรักเรา เพราะเราอ่ะจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขา เขาก็จะรักเรามากๆแล้วเขาก็จะดูแลเอาใจใส่ไม่ใช่กระทั่งแบบเฟิร์นแต่เขาดูแลเอาใจใส่น้องสาวเฟิร์นพ่อแม่เฟิร์นครอบครัวของเฟิร์นทุกๆคนเขาดูแลเอาใจใส่หมดเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่เฟิร์นว่า มันอาจจะไม่ได้หาง่ายในผู้ชายบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอะโชคดีแล้วที่ได้เจอเขา
สิ่งแรกที่ประทับใจในตัวเขาคือ น้องเฟิร์นเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดของผมครับ ไม่ว่าผมชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ย เขาจะรู้ โดยที่ผมไม่ต้องบอกเลย พอถึงเวลาเนี่ย เขาก็จะทำตามของเขาได้เองเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมประทับใจในจุดแรกนะครับจุดที่2เนี่ย คือ ช่วงระยะเวลา9ปีที่คบกันมาเนี่ย ก็มีจุดเปลี่ยนผ่านในชีวิตผมเยอะเนื่องจากรับราชการนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์หรือความสำเร็จต่างๆเนี่ยก็จะมีน้องเฟิร์นอยู่ในนั้นด้วยเขาเป็นทั้งคนที่คอยสนับสนุนผม คนที่ให้กำลังใจ หรือแม้กระทั่งให้คำปรึกษา ในการ ใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานนะครับ ซึ่ง เขาอยู่เคียงข้างผมมาตลอดไม่เคยหายไปไหน ครับ ก็ ความประทับใจที่3นะครับก็คือ น้องเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวเช่นเดียวกับผม สิ่งที่ผมจะมองผู้หญิงคนหนึ่งก็คือ เขาเนี่ยจะต้องรักพี่รักน้อง รัก ครอบครัวเขาทั้งหมดนะครับ คำสัญญาก็ มันก็อยู่ที่การกระทำนะครับ ก็ ผมกับน้องเฟิร์น ก็ ใช้ชีวิตกัน มาพอสมควรนะครับหลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากก็คงใช้ชีวิตแบบรักกันอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ที่มันมีอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็จะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก ต่อไปเราก็จะพัฒนา ความสัมพันธ์มีครอบครัวอะไรต่างๆมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็สัญญากับพ่อกับแม่นะครับ พ่อแสนแม่แอ๋วนะครับว่า ผมสัญญาว่าจะดูแลและปกป้องน้องเฟิร์นให้ดีที่สุดนะครับ ไม่น้อยไปกว่าที่ พ่อกับแม่ ดูแลน้องเฟิร์นมานะครับ
ค่ะ
เฟิร์นไม่ค่อยกังวลอะไรอะค่ะเพราะว่าสิ่งที่พี่ปอนทำให้มาตลอด9ปีที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็คือพี่เขาทำดีมากๆแล้วแล้วก็ คิดว่า มันคำว่าดีอะมันก็จะต้องดีมากกว่านี้ได้อีกแต่พี่เขาอะค่ะคือมันทำแบบที่สุดที่ผู้ชายคนนึงจะทำให้ผู้หญิงคนนึงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเฟิร์นเฟิร์นก็ไม่ได้ขออะไร กับเขามากมาย ก็คือขอให้เขาแบบ ดูแลเฟิร์นรักเฟิร์นแล้วก็ดูแลครอบครัวของเฟิร์นนะคะแบบนี้ไปตลอดก็หลังจากนี้ค่ะก็ เราก็จะต้องสร้างครอบครัวก็คือ อาจจะต้องมีตัวน้อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คืออยากให้เขาแบบ เฟิร์นเห็นการที่เขารักหลานของเขายังไงอะค่ะเฟิร์นก็อยากให้เขารักลูกเขาเหมือนที่เขารักหลานของเขาเหมือนกัน
ก็ ผมกับน้องเฟิร์นนะครับเราทั้งคู่ก็ ขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผอ.ประกอบนะครับ ขอบคุณ แม่คิดกับป๋าชายนะครับที่ เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับเป็นผู้ที่ ให้การ อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอบคุณพ่อแสนแม่แอ๋วนะครับที่มีลูกสาวที่น่ารักอย่างนี้นะครับ ขอบคุณญาติๆจากชุมพรนะครับจากลันตานะครับ ญาติๆฝั่งเจ้าสาวนะครับจากชัยยาลพบุรีนะครับ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่ไม่ได้กล่าวถึงทุกท่านนะครับ เพื่อนๆในเรือนะครับ พี่ๆ ในเรือนะครับ เพื่อน ราชวิทย์39นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ท่าน ให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานความรักของเราทั้งสองนะครับ ก็ หากมีสิ่งใดที่มันผิดพลาด หรือ ไม่ถูกใจนะครับก็พวกเราทั้งสองนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ขอให้พวกท่านนะครับเดินทาง หลังจากนี้นะครับ ก็จะมีพิธีที่สำคัญที่พวกเราทั้งสองนะครับจะต้องร่วมกันนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับก็เชิญชมนะครับ แล้วก็ร่วมกันเป็นสักขีพยานกับพวกเรา อีกนะครับ ก็ผมก็ มีเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
2 3ครับ ขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวแก้เขินนะครับ โอเคครับ
เป็นทหารเรือค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวและซุ้มกระบี่ดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
ก็ชื่อน้องแจงนะคะ
เนี่ย
เป็นเพื่อนกับพี่สาลี่ค่ะ เป็นน้องสาวของพี่เฟิร์นอีกทีค่ะ บ้านเราก็อยู่ใกล้กันค่ะ ก็เลยได้รู้จักกับพี่เฟิร์นค่ะสถานะตอนนี้โสดค่ะ
ครับมี
อายุ 27 ปี 4 เดือน30 วันค่ะ
มี มีอะไรอยากจะขายของอยากจะแนะนำตัวเองให้กับ แขกที่ยังอยู่ในงานที่ยังโสดอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็พร้อมแล้วค่ะ
ครับอ๋อสั้นๆนะครับพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ ปีนี้ก็รับงานเพื่อนเจ้าสาวงานนี้ก็งานที่7แล้วค่ะขอให้เป็นงานสุดท้ายที่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะก็ ดีใจกับเจ๊เฟิร์นแล้วก็พี่ปอนมากๆนะคะแจงรอเลี้ยงหลานก็บ้านอยู่ใกล้แจงมาเล่นได้ตลอดเลยค่ะแล้วก็งานวันนี้น่ารักมากค่ะเป็นงานในฝันเหมือนกันอยากแต่งงานแล้วเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ